สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวปั้น2 เดือน 2 วันนะคะ แม่ให้น้องนอนหมอนนะคะ น้องก็ยังหันคอเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้น้องทำท่าจะหลับแล้วนะคะ น้องก็ตื่นมาคืนค่ะ หัวยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนแม่ท้อแล้วนะเนี่ย หัวหนูจะเบี้ยวนะคะลูก หัวหนูจะเบี้ยวนะคะ ยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วยิ้ม วันนี้หนู2 เดือน 2 วันแล้วนะคะ ตัวก็ยังเหี่ยวเหมือนเดิม ด้านที่แม่ผูกไว้ช่องก็ยัง เยอะเหมือนเดิม เดี๋ยววันที่27นี้มาดูนะคะว่าน้ำหนักน้อง เพิ่มไหมคะ <laughs> ว้ายตดด้วย <laughs> สงสัยจะอึแน่เลยฮะ สงสัยจะอึแน่เลย น้องค่ะเดินทางมาได้2 เดือน 2 วันแล้วนะคะทุกคน อันนี้น้องกินนมแม่ล้วนเลยนะคะ แม่กำลังคิดว่า เดี๋ยวลองวันที่27ไปชั่งน้ำหนักดู ถ้าน้องยังน้ำหนักลด หรือคุณหมอแนะนำยังไง เดี๋ยวแม่จะลอง ดูนะคะ แต่แม่คิดว่า น้องน่าจะควรเสริมนมผงดีไหม น้องอะ น้ำหนักน้องจะได้เพิ่มขึ้น แต่ใจแม่แม่ก็อยากจะ เลี้ยงนมแม่อย่างเดียวจน6 เดือนนะคะ น้องจะยังผวาอยู่นะคะทุกคน เขาก็แค่ เป็นเหมือนเป็นหวัดด้วยนะคะ แม่ต้องเอาหอมมาวางไว้ใกล้ๆอะค่ะ มัดใส่ผ้าอ้อม ก็ทาวิกค่ะ ให้น้องนอนหมอนนะคะ มันจะร้องไห้เลยแค่เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะให้แม่ดูน้องก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ